สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยสุพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทะวิโรจะเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโร หทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะ วามเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐา สิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปลีนันทศิวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานลาเต ติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะ สาวกาเอตาสีติมหาเถลาชิตะวันโตชิโนลสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังคุ อังคะมังเคสุสันทิติระตนังปุ ระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกังทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปะ ลิตัญจะอาตานาติยะ สุตตกัง อากเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานานา วระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชชัมหิวิหรันติมหีตะเล สทาปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตระสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธัมมานุภา วะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.
ชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฒโนเอตังตวัง วิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกภัพพาพุทธานังอัคคัปปโตปะโมทติสุนัขตัง สุมังคลังสุปะ พาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถปทักขิเน ภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เถลาจะมัชฌานวกา จะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภ วา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุณยามะธัมเมอริ ยัปปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตนังสมิทังเนตุ เมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชัง นิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัท ทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนา ทิระตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถี โหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีนิรันตลัง โหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนะจะยังพลังอรหันตานะจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนและพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและพระธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวย พรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวัดครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรสำเร็จจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ